ครับเพื่อนๆวัดนี้ก็เป็นวัดโพรงอากาศนะฮะ ก็ สร้างมานานแล้วนะครับแล้วก็เป็นวัดของหลวงพ่อสมชายเนาะ นะเพื่อนๆก็เคยเห็นแล้วแหละแต่ความสวยงามก็ยังไม่เปลี่ยนนะบูรณะซ่อมแซมเรื่อยๆไปเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ครับเพื่อนๆบริเวณด้านหลังผมนี้ก็มีพระพิฆเนศนะครับแล้วก็ท้าวเวสสุวรรณเดี๋ยวเราเข้าไปดู นะครับ อันนี้เป็นพระพิฆเนศนะครับองค์ใหญ่ที่สุดในโลกนะฮะ สร้างได้ใหญ่โตมาก สวยงามนะฮะ ครับเพื่อนๆจุดนี้ก็เป็นจุดที่เป็นราหูบูชาราหูนะครับแล้วแต่ใครจะมา จริงๆนะครับเพื่อนๆผมก็จำไม่ได้แล้ว ว่าเคยขึ้นไป กี่ครั้งแล้วนะฮะ นะ คือนานจนจำไม่ได้นะขณะนี้ผมอยู่ใน ชั้นล่างของเจดีย์นะฮะวัดโพรงอากาศเดี๋ยวจะลองขึ้นไปข้างบนดู นะว่ามีอะไรบ้างก็จำไม่ได้แล้วเหมือนกัน บรรยากาศเย็นนะฮะไปลองขึ้นไปดูครับ ครับเพื่อนๆตอนนี้ผมขึ้นมาชั้น2นะฮะของวัดโพรงอากาศนะฮะ ที่เป็นเจดีย์นะครับ ก็เคยขึ้นมานานแล้ว จนจำไม่ได้แล้วว่า ด้านบนเนี่ยมีอะไรบ้างนะฮะ แต่ด้วยความสวยงามนะฮะก็ยังเหมือนเดิมนะฮะ เจดีย์วัดโพรงอากาศ เดี๋ยวเข้าไปดูทางด้านใน นะผมชอบเจดีย์อันนี้มี4อันถ้าเรามองจากจุดไกลๆจะสวยมาก ทีนี้ด้านในมีอะไรนะครับ ในเจดีย์นี้นะเดี๋ยวไปดูกันครับ ผมเข้ามาบริเวณด้านในแล้วนะฮะก็จะเป็น นะหลวงพ่อโสธรองค์ใหญ่ นะฮะ อันนี้ก็ มีการผุกร่อนไปตามกาลเวลานะฮะก็กำลังทำการซ่อมแซมเนาะ นะครับไปเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกันนะฮะ